ในวันที่ไม่พร้อมอะไรเลยเจอกับพาเลซ
ใครจะยืนขวาใครจะยืนซ้าย
โดยมั้ง
เปิดมาเสาแรกเนี่ยเจมี่เอเวนส์ครับ
แน่ โอ้โหให้บอล พาเลซเอานำไปแล้วสิบสองนาทีเรียบร้อยครับแตก
เข้าเลยครับโอ้โหกลายเป็นว่า
กระโดด
เมา
ลูกนี้ติดบล็อกครับโอ้โหไม่ได้ครับ
โอ้โหเฮ้ยขวาเฮ้ย
มาโอลิเซ่
โอ้โห
มาโดนกัน
เคลียร์
โอ้โห
โอ้โห
ได้ครับ
กานาโชต้องจานฟาว
ไอ้ครับเกี่ยวด้วยเอเส้นปั่นลูกนี้
สวย โอ้เอาไปเลยอะไรฟาวแบบนี้มันฟาวอยู่แล้วโอ้
เป่าต้องฮอยลุน
แต่ฮอยลุนก็พยายามจะเข้าฮอส ซีซั่นนี้ยิงไป
แล้วหลุดแล้ว
เตต้ายิงยัดเลย
สองศูนย์
เซนขึ้นมาทางขวา
โอ้ยแตกแตกกระจายไล่มาก่อน
คาเซมิโร่คนเดียวชน
ชนเสาซ้ำเออ
ตามซ้ำได้ครับ
มาก่อนล้ำเหรอ
ว่าคงมีมาหรือ
ล้ำโอ้โหจะสามเอาดิ
มาทริกมิเชลครับสาม
สามศูนย์ครับ
คริสตัลพาเลซ
เละครับเละวันนี้เละโอ้โห ยังไง ยังไงสี่ศูนย์ครับ